คือ
เรานอนหลับเสียเมื่อไร รัก
เหลือเกิน
ฝังใจ จริงเจ้า เราคิดถึงเขา บ่อยๆนี่นะหรือ
ดาวดี
คือรัก แต่คง รักมา ใช่ไหม ดาวเลือนเดือนลับก็หลับไม่ได้ มันน่า เพลาไพ หลับไพ
นอนได้แล้วดาวดี
มันหนุ่ม มาเฝ้า เข้าฝัน
พี่รู้นะ
อ่อนนี้ อ่อนนั้นไม่ได้
อืม
อ่อนรักโดดเดิมจะเลิกไม่ได้ ขอเป็นผู้ชายอ่อนช้อย
นี่ดาวดี
จ้า
แสดงมา
นอนก็ได้
ผ่านด่านมืด วันนี้ขอยึด ห้องอยู่
จึกเลยเหรอ
ยืนควงใคร ทำใจเป็นครู จึงเคาะ ประตู ค่อยๆ ดาวดี
เข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยจ้า
พี่
ฮะ
ใครมาเคาะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่า
เผลอปากพูดไปแล้ว
ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับรางวัลน้ำใจมอบให้ นำชัย แล้วก็ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
เออพ่อไม่มีรางวัลข้างเคียงมั้งหรอ
ได้เยอะแล้ววันนี้พอแล้ว
แค่เพียงเบาเบา เคาะเบาๆจงเปิดให้เข้า
เข้ามาเลยจ้า
เสียงทะเลมาเนี่ย
อย่าคาน
ประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาเลย
ทะเลมาใช่ไหม เดี๋ยวนะ
ข้าเองดาวดีเปิดให้ข้าด้วย
เห็นไหมล่ะเข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก
อย่าทำหมิ่นเหม่ ทะเลมาน จะให้ หญิงพลาดักพลอยเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอาเถอะนะ อากาศมันหนาวเหลือเกิน
คืนไปได้ยังไง
ข้านอนไม่ได้
รับรางวัล
ข้านอนคนเดียวไม่ได้ข้าต้องนอนกับเจ้าวันนี้
ต้องมาละล่านเลย
แจ็ครับรางวัล
จริงๆ
พูดง่ายไปเปล่า
รับรางวัลจากแม่ดาวด้วย
อากาศมันร้อน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
นอนไม่ได้เลย
ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม
ทางฉากด้านซ้ายนะครับขอบพระคุณสำหรับ
ขอบคุณครับ
ความรักความเมตตานะครับพี่น้องแฟนที่เคารพ มากันดึกแบบนี้ไปวัดสดางกันมาก่อนหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ที่ได้ก็ได้ทั้งคืน
แล้วที่ไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่ได้
ไอ้ที่ไม่ได้ก็นั่งเป็นหน้าส้นตีนอย่างนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคิ้วหายเดี๋ยวคิ้วหาย
อุ้ย คิดในใจดังเชีย
ขอบพระคุณมากๆครับ
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวมีคนเห็น
อากาศมันร้อน พี่นอนไม่หลับ พี่ยอมรับ ห้องร้อน
หนาวเย็น ที่ยอม ฉันยอกย้อน ที่ช่าง กะลัน ที่ใหญ่ ต้องมาพูดเลย
หัวใจเรียกหา จึงมาถึงห้อง
อย่าทำปกพร่อง นะพี่
ให้ดุ ให้ดาเลยแม่ดาวดี จะไม่ทำน้องมิงปมด้อย พี่รักเหลือเกิน แม่ดวงดาวจะไม่ให้ เป็นดาว ตกดอย
เสมาไปไหนอ่ะ พี่จะทำอะไรหนูเธอรู้หรือเปล่า ว่าที่เธอทำแบบนี้ แต่วันนี้จะมีความผิดนะกลับไปก่อน
ไม่ต้องกลัวดาวดี
เวลามีน้อย
ไม่กลัวได้ยังไงเล่า
ข้าขอให้นอนเคียงข้างกับเจ้าเพียงคืนนี้แค่คืนเดียว วันรุ่งพรุ่งนี้ข้าจะไม่กวนเจ้าอีกต่อไปข้าสัญญา
ห้องตัวเองไม่มีนอนหรือยังไงฮะ
ข้านอนไม่ได้
ทำไมนอนไม่ได้
มันร้อนมันแออัดไม่เหมือนกับห้องนี้
ไม่ต้องมากระลั่นเลย ตกลงไม่จะจะไม่กลับแน่ใช่ไหม
ไม่กลับ
ให้นอนก็ได้ แต่ว่าต้องนอนแบบนี้นะ
นอนแบบไหนล่ะ
เช้าปุ๊บรีบกลับปั๊บเลยด้วย
กลัวข้าขนาดนี้ชวนเหรอดาวดี จริงๆแล้วข้าหล่อขนาดนี้ไม่ต้องกลัวก็ได้มั้ง ดาวดี ที่ยามนี้